ตอนนี้เนี่ย แม่หญิงนาคินีทำการล้างขาให้กับ ท่านแม่แล้วนะครับพี่ๆนะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะหาดูยากมากๆเพราะว่าเขาสองคนเนี่ย ตั้งแต่เขาเกิดมาเลยแทบจะไม่มีโอกาสเนี่ยที่จะได้เจอกันเลยนะ นี่ก็เป็นลูกคนเล็กที่สุดของ ท่านแม่นะ ซีใหญ่เจ๋อวะ นี่
Pola pola an an taja dia lah seperti dia lah. Ta bla do ka da bo yin tin la ba pa ye yu. An he ma gi ma wa ya yi de chomo no to ka ba. Ki ba na la ta da ha ya yi ta bla ta pu la no ga pa do nya. Pa ke ta te nya gi ba da de ta bla ta pu ta shu gi ta shu wa ka la ba na. He no o de ku la la he ne le de ku la ne ta kamba ma ta da na no de ba na ka ba su gi no ko chu ko pli. Nukemani oke, oke. Mutaba do boda mutina bo nama mute bo mutaba do boda. Mo e nandu na ka ke
เหมือน เหมือนท่านแม่เนี่ย
mo e nandu.
ก็สวัสดีครับผมสวัสดีลุงป้านาแล้วก็ พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะก็พี่ๆครับวันนี้นะ อ่า หลังจากที่ผมมาวันสองวันแล้วผมไม่เจอท่านแม่เลยอ่ะพี่ๆผมก็เลยอยากจะเข้ามา อ่า อีกรอบหนึ่งนะมาลองอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเจอไหมก็ถ้าเจอเนี่ยผมก็อยากจะไป อ่าอวยพรสุขสันต์วันเกิดเขานะพี่ๆเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะพี่ๆนะก็ หวังว่าจะได้เจอกับเขานะครับพี่ๆนะก็โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันอีกรอบนึงนะหวังว่าขอให้เราได้เจอนะภาวนาภาวนาแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้เจอนะครับพี่ๆนะก็โอเคพี่ๆ อ่าไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวน้องน้องด้าเนี่ยจะเดินทางเข้าไปรับพี่ๆก่อนที่เราจะไปน้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆไปกันเลย let's go โอเคครับพี่ๆนะ ด้าไม่ได้อามาใกล้จะถึงแล้วนะพี่ๆนะมาดูความแตกต่างวันนั้นนะพี่กับวันนี้นะก็ต้องบอกแล้ววันนั้นเนี่ย น้ำขึ้นสูงเนี่ยเกิน ยอดหินพวกนี้เลยนะใครๆ พี เอฟ ซี คนไหนที่ได้ดูคลิปผมคลิปเก่าผมนะจะเห็นเลยนะว่าอ่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงมากสูงจนเลยหินพวกนี้เลยนะแต่ท่านพ่อก็ยังว่ายข้ามมาได้นะพี่ๆนะ อือหือ ยอมรับใจท่านพ่อเลยนะพี่ๆ น้ำขึ้นสูงมากๆวันนั้นนะ แต่วันนี้เนี่ยคือลงเยอะมากเลยนะ อ๋อเริ่มเริ่มกลับมาดีแล้วนะพี่ๆนะ ภาวนาให้เราได้เจอกับท่านแม่นะครับพี่ๆนะ เฮ้ย ใช่ท่านแม่ไหม ใช่ไหมพี่ นี่มันท่านแม่นี่ว่ะ เออ เฮ้ยได้เจอกับท่านแม่แล้วพี่ พี่ๆครับตอนนี้เราได้เจอกับท่านแม่แล้วนะ อืม โอ้ ที่ตอนนี้ผมได้เจอกับท่านแม่แล้วนะพี่ๆนะ ผมจะเดินเข้าไปหาท่านแม่กันพี่ เฮ้ย เฮ้ย นั่นเป็นชุดแม่หญิงนาคินีนี่ว่ะ เฮ้ย แม่หญิงนาคินีจริงๆด้วยพี่ เอ้ย
那么个
นาคินีนะแม่หญิงนาคินีจริงๆด้วย
อ๋อแล้วก็ตอนที่ก็มาเพื่อนเราเราเราก็ไม่เข้าใจที่
โอ้ย
ก็เลยคือพูดพูดว่าเออหนูพูดพูดพูดอะไร
วันนี้ข้าไม่ได้ไปแม่มาแล้วเพื่อที่จะมาหาแม่ก็เลยแล้วข้ามา
หนูก็ดี
ข้าให้แม่ให้แล้วก็เสื้อให้แม่ให้ข้าใส่ แม่ดูสวยไหม
อ๋อดีดีแล้วหนูก็ดีก็นะ ดีก็ดี
อืม
ดีครับเลย อ๋อมันเป็นนั่นนะครับนะ มันเป็นนั่นนะครับพาดูนะ
ได้เจอกันแล้วนะแม่หญิงแก้วคำ
ข้าก็คิดถึงแม่เหมือนกัน
เอ้ยไม่ใช่แม่หญิงแก้วคำ
ข้าอยากเจอแม่ทุกวันเลยแต่ข้ามาหาแม่ไม่ได้
แม่หญิงนาคินี
แม่ แม่มาคนเดียวเหรอ
เออเออให้ไปแล้วเหรอทาแก้วให้เชื่อเลยที่มันนะบ้าที่นั่นเราทายที่ดาวก็มันนะบ้า
ท่านแม่จำชื่อได้ด้วยนะ
ข้าคิดถึงแม่มากเลยข้าไม่ได้เจอแม่มานานมากเมื่อวานนั้นเมื่อวานก่อนข้าตั้งใจจะไปหาแม่แต่ข้าไม่เจอแม่
คำแก้ว
ข้าเจอแต่มัจจุราชขาว ข้าไม่สามารถไปถึงเขาได้แต่ไปหาแม่ในในเมืองลับแลได้ แล้วแม่เป็นยังไงบ้างหายดีหรือยัง
อ๋ออุชูกีอุชูกีละที เนี่ยชูกีละทีเนี่ยนาเราก็เราก็ดี อืมโอเค
ขอให้เวลา
จ้า
ข้าสบายดีแล้ววันก่อนข้า
สองคนได้อยู่ด้วยกันก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวขัดจังหวะเขาอีกพี่
ข้าใส่แล้ว วันนี้ข้าใส่ชุดที่แม่ให้ข้ากับผ้าผืนนี้สวยไหมแม่
เออดีว่าเออดีป่ะนะจ๊ะคือไม่ได้เอาคือว่าดี ขาดีงานตัวละขาดีงาน
สวยเหมือนแม่เลย
อืมสวยเหมือนแม่เลย
แล้ว แก้วคำเป็นอย่างไรบ้างเขาสบายดี
อ๋อก็ขับไปสู่ที่อยู่สู่ที่นี้ก็เจอแล้ว ว่าบาอาดาโอเค แก้ว ดูตาพออยู่ดูตาฟ้าเนี่ย เออเนาะที่เดี๋ยวกูโก โอเคกันกูโกเขาโกดีบ่ โอเค หมดเป็นนั่นแหละบ่พานาญา เออ แล้วเออเราที่ก็ได้ อืมเออเราที่ก็ มาเอดูบ่ดาหมดเป็นนั่นบ่ดา เออ อืมหมดเป็นนั่นบ่พามันดีนะเด้อที่นักก็เลยดา
ข้าไม่รู้ว่าข้าจะได้เจอแม่อีกตอนไหน วันเกิดแม่ ข้าก็ไม่ได้มา มาแล้วแต่ว่าไม่ครบ ข้าเก็บให้กับย่า แม่จำย่าได้หรือไม่
อืมเป็นมันนี่จะปลาหนึ่งที่อย่างนี้ที่นอกของว่าถ้าไปที่ไหนเออ อืมที่นอนเนี่ยเออมาเป็นนอกของเรามาที่ไหนแต่ก่อนนี่จะมาเป็นนอกที่ไหนบ้ามันที่ไหนนะก็เลยว่ามาเป็นนอกที่ไหนบ้า แต่เออ อืมมาเป็นนอกนะ อืม เออ มาเป็นนอกเนาะมาเป็นนอกไทยอย่างนี้
โอ้ ยกอดกันน่ารักจังเลยแม่ละ
แบบนี้
ข้าไม่เคย
คือดาวบุญ
ข้าอยากมาหาแม่จังเลย
อืมน่ารักไหมครับพี่พี เอฟ ซี
จ้า
เอา
เจ้าเองเหรอ
ครับผมเองครับ
ต้องมาที่นี่ได้ยังไง
ผมผมตั้งใจมาหาท่านแม่ด้วยท่านแม่สวัสดีครับ
เออ แล้วมาพยายาม
สวัสดีแม่ มาสักพักหนึ่งแล้วครับสวัสดีแม่หญิงแก้วคำด้วยครับ อ๋อ สองคน สองคนเนี่ย ผมมาเจอ อ่า ท่านแม่กับแม่หญิงสองคนเนี่ยดูรักใคร่ปองดองกันดีนะ
ข้าไม่ได้เจอแม่ของข้า มาหลายวันแล้ว
อืม
ข้าไม่มีโอกาสได้พบเลย
ครับ
กว่าข้าจะแอบออกมาแต่ละทีมันยากลำบากมาก
ผมไม่นึกเลยนะว่าวันนี้ผมมาแล้วเนี่ยจะใจเอ๋กับ ท่านแม่ด้วยแล้วก็แม่หญิงนาคินีด้วยจำได้ไหมวันนั้นที่เราไปหาอ่าท่านแม่กันก็ยังใจเอ๋กันเลย <laughs> วันนี้ก็ได้เจอกันอีกนะพี่
ข้ากลับไปรักษาตัว พอข้าหายข้าก็ตั้งใจที่จะมาหาแม่ของข้า
ๆอืม
เพราะข้าคิดถึง ข้าไม่รู้ว่าข้าจะได้พบแม่ของข้าอีกนานแค่ไหนกว่าข้าจะได้กลับมา
อ๋อครับครับครับ
แล้วเจ้าล่ะมาที่นี่ได้ยังไงเจ้ามาหาใครหรือ
ผมมาหาท่านแม่ท่านแม่ครับ
อ่า
วันนี้ตั้งใจจะ มาอวยพรท่านแม่อ่าย้อนหลังวันหนึ่งนะเพราะว่า อ่าไม่รู้วันหนึ่งหรือสองวันแล้วมั้งสองวันแล้วใช่ไหม
อืม
เออตั้งใจมาอวยพรวันเกิดท่านแม่ก็ ก็มาตอนแรกไม่เจอแล้วก็มาเพิ่งจะมาเจอตอนนี้
บ้านมีบา
ท่านท่านแม่ฉลองกันอยู่ที่บ้านเหรอวันเกิดของท่านแม่
เออยมาเลยหินวิดบลายอยู่เลยนี่ไม่ให้มาเรียตาคือเลยไม่ที่ไหนมาเรียตาคือ
อ๋อครับ ก็ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะท่านแม่นะ
เอออืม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 ตาบลาตาบลา
อืม วันเกิดวันเกิดปีนี้ได้อยู่กับลูกสาวอีกคนหนึ่งด้วย
เออ ตาคือบ่พาปัญญาที่เราก็ตาได้พ้นอาจตาคือบ่
อืม
ที่เราก็ตาบ่
ท่านแม่บอกดีใจมากๆเลยได้เจอกับลูกสาวคนเล็กคนนี้เนี่ย
วันนี้ข้าไม่ได้พรางหน้ามาข้าก็ปกปิดหน้าของข้าข้ากลัวว่าคนจะเจอข้า
อ๋อวันนี้ แม่อ่าแม่หญิงนาคินีเขาไม่ได้อำพรางหน้าใบหน้ามานะเขากลัวว่า อ่าคนอื่นเนี่ยจะเห็นใบหน้าของเขานะเขาบอก แล้วถ้าเห็นนี่เป็นอะไรไหมครับ แม่หญิงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันก็ไม่ได้เป็นอันใดแต่ข้าก็ไม่อยากให้เห็น
อ๋อครับ
ข้าใช้ผ้าที่แม่ของข้าให้มา
อ๋อใช้ใช้ผ้าที่เอ่อ เจ้าแม่ให้มาใช่ไหม
แม่แม่ข้าเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
แม่คนนี้ให้ข้ามา
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นผ้าของแก้วคำ
ครับ ท่านแม่ เสื้อตัวนี้ที่ท่านแม่ให้นาคินีเนี่ยท่านแม่เย็บเองใช่ไหม
ယမတရဲ့လာယမ ယေလာယဖမ
อ๋อ ครับ
ယဖမတော့ဘာနကွာစကဤဒီဘာဤ
เออ
အဲ့ဒီဘာ
ท่านท่านแม่บอกว่าท่านแม่เย็บเองเลยนะ
อืม
ท่านแม่บอกว่าเนี่ยอ่าลูกสาวคนเล็กของเขาใส่เนี่ยเป็นไงสวยไหมเขาถามผมนะพี่ๆว่าสวยไหมพี่ๆคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ท่านแม่ถามแล้วนะ สำหรับสายตาผมก็สวยนะ สวยมากเลย แต่ว่าหมายถึงเสื้อนะ สวยมากๆเลยนะครับ
ข้าคงจะสวยสู้ แก้วคำของเจ้าไม่ได้หรอก
<laughs>
ข้ารู้
เออประมาณนั้น
ท่านแม่ในวันเกิดของท่านแม่ ข้าขออวยพรย้อนหลังแม่ด้วยการ ทำความสะอาดเท้าของท่านแม่ได้หรือไม่
อืมตีอ่ะ
ทำอะไรเหรอครับแม่หญิงนาคินี
ข้าจะล้างเท้าท่านแม่ของข้า
แม่หญิงนาคินีเนี่ยเขาจะล้างเท้านะ ให้ท่านแม่นะพี่ๆนะ ตอนนี้เนี่ย แม่หญิงนาคินีทำการล้างขาให้กับ ท่านแม่แล้วนะครับ พี่ๆนะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะ หาดูยากมากๆ เพราะว่าเขาสองคนเนี่ย ตั้งแต่เขาเกิดมาเลยแทบจะไม่มีโอกาสเนี่ย ที่จะได้เจอกันเลยนะ นี่ก็เป็นลูกคนเล็กที่สุดของ ท่านแม่นะ ซีใหญ่เจ๋อวะ
ข้าไม่ใช่เป็นลูกคนเล็กใช่หรือไม่
นี่
嗯，我啦我按按大家的要啦，这个对的啦。那不都快个包，有进来了吧？他也有，反正还没给ဝါရဤဒီချုံမနော်တော့ကပါဒီဘနာလာတဒဟာဝေတဘလတပုလနကဖာဒညာဖကဲဒါတင်ညာဒီဘဒရီတဘလတပုတဆုဝီတဆုဝါကလဘနာဖဲနိုဒကူလလာဖဲနေဒကူလာနေတာကမ္ဘာမာတဒနာနော်ဒင်ဘနကဘာဆုဝီနကိုချူပလီနကမနီအိုကေတကဲမူတဘာဒိုဘဒမချီနဘနမမတေဘမတဘာဒိုဘဒမအဲ နန်ဒူနာကကဲ
เหมือน เหมือนท่านแม่เนี่ย
မအဲနန်ဒို
เขาจะซาบซึ้งในการกระทำของแม่หญิงอ่านาคินีนะ
ข้าขอให้แม่ของข้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืม
แล้วอยู่กับข้าไปนานๆ แล้วถ้ามีโอกาสข้าก็อยากจะกลับมาหาแม่
ถึงกับท่านแม่ร้องไห้เลย
โอ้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 ตบลดูบดอพะแก้ว มันชุกมันก็บลมุกที่ไหนเนี่ยมาดมากีมาว่ามุยตบลตาพลนกูชูคลีมันก็มีบลานาลู มกชูวิชูว่าบ้านนั่นแล้วนะก็มันนี่โอเคเป็นคนคนละเนี่ยตาชูกับบ้านนะ ตาบลตาบลดูก็ตาบลดูก็ มดตาบาโดละมันที่นั่นมามันเจนมดตาบาโดบดา มดตาคือบดา พะแก้ว อืม แกเป็นยาตายดีว่า
ข้าอยากกลับไปอยู่กับแม่บ้าง ข้าคิดถึงแม่เหลือเกิน
mo ba tina na ta bo la mo tina da na da la mo tina na ba pa ya
ข้าอิจฉาแก้วคำมากที่ได้อยู่กับแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ตัดมาที่ข้า ข้าไม่ไปอยู่กับคนอื่น ตอนนี้ข้าไปอยู่กับคนอื่นแม่คิดถึงข้าหรือไม่
tina na ba tina na da da la tina na da la la tina na ka ba bo la tina na
ท่านแม่บอกว่าคิดถึงตลอดเลยนะคิดถึงตลอดเลยลูกสาว
แล้วคนที่หมู่บ้านเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ปนั่น
ทุกคนสบายดีไหม
โอจูคลีเยมันจะตัวเนี่ยโอจูคลีก็กันดีว่า
ข้ามาหาแม่ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะได้มาอีกตอนไหน เดี๋ยวข้าก็ต้องกลับแล้ว แม่จะมาที่นี่บ่อยใช่หรือไม่
โมเฮเพเดดาละมนโมเฮเพโมเฮ หาเพบายเตนมกทินะมตุมละมกทินะคนโมเฮเพเดดาละมุนิกีบวเทมมกทิบะเตนะเล
ถึงถึง อ่าท่านแม่เนี่ยเขาก็ ออกมาเกือบทุกวันนะ ผมก็มาเจอเขาบ่อยๆนะครับ ไม่อีกนะที่นี่
ทำไมเจ้าถึงมาหาแม่ข้าบ่อย
ทำไมถึงมาหาบ่อยเหรอ ก็บางบางทีอ่ะ ผมเนี่ยมาหาก็คือมาเยี่ยมมาถามสารทุกข์สุขดิบแต่ว่าบางทีมี พี เอฟ ซี เนี่ยเขาส่งของมาผมก็เอามาให้ แล้วก็บางที บางทีเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่ผมมานะผมไม่ได้มาแค่อย่างเดียว แล้วที่แม่หญิงนาคินีเนี่ย อ่า ออกมาเนี่ยมีใครรับมีใครรับดูบ้างไหม
ข้ามาส่วนมากไม่มีใครรับรู้หรอก ข้าหนีมา
แล้วมัจจุราชดำกับมัจจุราชขาวเนี่ยได้กลับไปยังเมืองบาดาลบ้างหรือเปล่าครับ
ก็กลับมา
ท่านแม่ครับแล้ว ในหมู่บ้านเนี่ย มีมัจจุราชดำกับมัจจุราชขาวเนี่ยอยู่ดูแลหรือเปล่าท่านแม่
အဖေကွာထေပါအဖေဟဲမအဖေတော့ဘလဘလအဖေဟဲကောပီဘလဘလဟဲမအမတော့ဘလဘလ
อืม ก็พี่ๆครับท่านแม่ก็ได้บอกกับเราแล้วนะว่า ท่านมัจจุราชดำกับมัจจุราชขาวเนี่ยได้ช่วยเราอย่าง เต็มที่นะได้ อ่าช่วยปลูกข้าว อะไรที่ขาดเหลือเนี่ยเขาก็ช่วยอย่างเต็มที่นะท่านมัจจุราชดำกับมัจจุราชขาวที่เขาเคยทำผิดลงไปตอนนี้เขาได้รู้สึกผิดแล้วก็ได้กลับตัวกลับใจแล้วนะ
แล้วที่เจ้ามาหาแม่ข้าบ่อยๆ เพราะว่าอยากมาทำดี เพื่อเอาใจแม่ข้าใช่หรือไม่
เนี่ย แม่หญิงนาคินีท่านแม่ดูดิ แม่หญิงนาคินีก็จ้องจะหาเรื่องผมอย่างเดียวเลยอะ
ข้าไม่ได้หาเรื่องเจ้า ข้าแค่ถามเจ้า
ผมก็บอกแม่หญิงนาคินีแล้วมันหลายๆอย่าง
ที่เจ้ามา เพราะว่าเจ้าคิดถึงคำแก้วใช่หรือไม่
แก้วคำคำแก้วนั่นคือชื่อของนาคินี ชื่อของท่านนั่นแหละคำแก้วอะ
สาวของข้าใช่หรือไม่
อะไรนะ
เจ้าคิดถึงพี่สาวของข้าใช่หรือไม่
ก็มีบ้างผมก็คิดถึงคนเรามันก็ต้องมีบ้าง
แล้วเจ้าก็มาทำดีให้กับแม่ข้าเพื่อที่แม่ข้าจะ ใจอ่อนยกพี่สาวให้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ ท่านแม่ดูแม่หญิงนาคินีดิ
แก้ว บัตรอาจารย์กันบาอาจารย์เนเฮ
เห็นไหม
เฮลมูเนเฮ
เห็นไหม
ตาอดาอเฮมาจุมุตานี่จะมีเวลาได้เป็นมัวบาบูดาได้มาจุมุตา
อืมเห็นไหมท่าน
โมบา
ท่านแม่เข้าข้างผมนะพี่พี่ เห็นไหมแม่หญิงนาคินีท่านแม่เข้าข้างผมแล้ว
แล้วข้าก็ แกล้งเจ้าไปอย่างนั้นแหละ
<laughs> ผมชนะแม่หญิงนาคินีแล้วนะครับรอบนี้
ก็ไม่มีวันชนะข้าหรอก เพราะยังไงแม่ของข้าก็ต้องรักข้ามากกว่าเจ้าอยู่แล้ว
จ้า
แม่ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องกลับแล้วนะ
อืม
ข้าคิดถึงแม่นะ
แกมันจะเก๋เหรอ ถ้าแกมันชินนบัตบลาดดอมันเอ็นบัตบลาดดอมันจะเก๋เหรอ
ข้าจะกลับแล้ว
แก
โอ้ยเขาครับ
ถ้าแก มันจะเก๋จะได้มั้เหรอ
ไป แม่นาน คือว่าเดี๋ยวเจ้าพ่อจะลงโทษข้า
ถ้าแก ถ้าแกมันจะได้มั้เหรอมันชินบัตบลากว่าดอมันก็นบัตบลากว่าดอมันจะเก๋เหรอ ถ้าแกมันจะเก๋เหรอ
ข้ากลับแล้วนะ ข้าขอให้แม่โชคดีนะคะ
เออ ถ้าแก ถ้าแกกี่เหรอ ถ้าแกกี่เหรอ ถ้าแก มันเป็นนั่นบัตรบลาดดอมันเอ็นบัตรบลาดดอ
ท่านแม่
ถ้าแก
ท่านแม่ร้องไห้ตลอดเลยอ่ะ
ถ้าแก
โอ้ท่านแม่ ท่านแม่ชื่อนั่งก่อนนั่งก่อนท่านแม่นั่งก่อน โอ้ร้องไห้ตลอดเลยท่านแม่ อย่างแก้วคำไปนู่นเลยเฮ้ย ลงไปในน้ำเหรอ เฮ้ยเอาดี เขากลับทางน้ำพี่ หายลงไปเลย ท่านแม่
เออ
ใจเลยพี่พี่ นี่ไงที่นี่ ลงไปในน้ำนะกลับทางน้ำจริงๆด้วย โอ้ ไม่ต้องร้องไห้นะท่านแม่นะถ้านายคินีเขาว่างเนี่ยเขาก็มาหาท่านแม่อีก
อืมอืม
นะ
อืม
ก็วันเกิดท่านแม่เนี่ยปีนี้เนี่ยขอท่านแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านอย่างดีแล้วก็เป็น อ่า เป็นแม่ที่อบอุ่นแบบนี้กับลูกๆตลอดไป ขอให้ท่านแม่เนี่ยไม่เจ็บไข้ไม่ได้ป่วย แล้วก็ไม่มีภัยอันตรายใดๆ ทั้งสิ้นที่จะมาทำร้ายท่านแม่ ขอให้ท่านแม่ อ่าโชคดี ด้วยนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรท่านแม่ด้วยนะครับ
จ้าอาบดกเลยเนี่ยบทเนนจับจะพูดมนเนี่ยมนเนี่ยแกจับจะพูดกันนะละนกมันนี่ออกแกนกโอชูโอคลีนกเลียขับรถชิญนกเลียขับรถไปดัตุพีตาเนี่ยดาวิตาบามุกนแกก็จะ
ครับ
นั่นละ
ครับ ท่านแม่ก็บอกว่าขอให้ทุกคำอวยพรเนี่ย ทุกคำอวยพรของด้าเนี่ย ได้กลับไปยังตัวของด้าด้วยนะ ขอบคุณนะครับ ท่านแม่